แม่ นะฮะกลับมาจากลากรถนะวันนี้มา หมุนแอบแยบหมดแล้วครับคัสซีกองนี้ โอ้แสดงว่ากินกลมกล่อมเลยตกคนละ แล้วเราไปกี่ โอ้แสดงว่ากินกลมกล่อมเลย ไม่คัสซี กองคัสซี
ประมาณเครื่องเส้นนี่แหละ
จักพ่วงแล้ว
พ่วงที่
พ่วงที่สองเลย แหมโอ้ ฮะ แม่นอยู่
พ่อใหญ่สอนนี่เฮ็ดเลย จอดถอยรถถอยรถใส่
โอ้เวียงไปลุดนี่ทึกเท่าทางที่ฟรีนี่แตกเลยนี่
มันบ่รู้ดอก
แม่กองเอเล่เบิดเลยวะ แสดงว่าเมาในจักเมื่อ ทั้งเบิด
เฮ็ดมาประมาณ5 มื้อ
ห้ามื้อมื้อนี้ เป็นหกมื้อ หกมื้อค่านั่นก็ประมาณ15,000ค่ารถค่าแก๊สบ่เกิน โอ้กินกลมกล่อมเลยวะ อยู่นี่ก็เอาไปแล้วมันบ่ นี่พ่วงที่สองครับ ลูกขึ้นเต็มแล้วมั้ง โอ้เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะฝั่งนี้ โอ้นี่ครับก็ตัดเอาตะเหล็ก โอ้โห แปนเออเติร์ดเลย เหล็ก แปนเออเติร์ดเลยครับอยู่นี่ นะ เพิ่งเริ่มงานไปเมื่อวานเอ้ยเพิ่งวันเดียวนะนี่วันนี้ก็5 โมงแล้วนี่จะ5 โมงแล้ว นะเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ลูกขึ้นแล้วนี่ลูก ขึ้นยังนี่น่าจะขึ้นแล้วมั้งนี่ โอ้โหแม่นี่ใส่เยอะอะฮะ โอ้ตูดแมคโครบ่เอาบ่ตูดแมคโครมา แม่เกลี้ยงเลยครับ เอา ก็นัด โอ้โหไอ้นี่ตูดแมคโครนะเนี่ยเป็นพวกเหล็กนะเนี่ยแดงๆเนี่ย เหล็กผสมมาปูน คือ เขาเอาไปมือเขาโอ้ยจุ๊บะ โอ้โห โอ้เอียงว่ะเอียงว่ะ คือเขาเอาไปเมื่อวานนี้เขาเอาเงินมาจ่ายแล้วนะครับ4.5 ล้านนะฮะเหลืออีก1.5 ล้าน เหลืออีก1.5 ล้านเขาก็จะเอาเหล็กนะครับเหล็กพวกนี้ไปขายแล้วก็เอามาให้ นะ ก็ มีรถ ดูดอย่างดีเลยนะฮะรถดูดนี่ก็จะดีกว่ารถคีบ ผมน็อตกินกลมๆเลยนะผมน็อตเนี่ย มันเกินแล้วบ่ โอ้ อันนี้ขึ้นแล้วมั้งเนี่ย อันนี้ขึ้นเต็มแล้ว ใช่เลยนะอ๋อข้างล่างนี่เล็กบาง ไปแล้วครับเอียงครับ แลนเติร์ดเลยครับรถนี่ไม่มีที่จอดเลย เด็กๆซื้อรถมาเนี่ยเอา มีแต่รถกระบะทั้งนั้นเลยเต็มเลยนี่ ลากรถมาก็ไม่มีที่จอดเลยครับ ไม่พื้นที่ นะไม่ใช่น้อยๆนะของอยู่นี่ ทีแรกบอกเหมา15 ล้านนะฮะเขาบอกว่ารวมที่ด้วยไหมนะฮะ 7-8 ไร่นี่รวมที่ไหม <laughs> รวมที่รวมโกดังไหม นะรวมบ้านไหมโอ้โห นะฮะ ก็เรียกไปนะครับมันมีคนมาให้13 ล้านแล้วนะเฉพาะของนะครับไม่รวมโกดังไม่รวมอะไรนะ
รถไปเที่ยงอยู่นี่ เขาให้มันผิดจากรถเขาหรอกเขามานี่แม่ ลูกเขามาเพราะรถเขาออกได้อีกแม่
นะฮะเพราะว่า ถ้า มีคนมาให้
จอดกลางทาง
ฮะ
ไปแค่อันทุ่มแพ้เลยถ้าเล่าไปจะตีหากูเนาะ
เฮ้ย ข่อยคนตื่นแต่เช้าแม่บ่แม่นเจ้าแม่ ข่อยเขาเฮ็ดงานบ่แม่นเจ้าแม่เจ้าสิน้องเจ้านี่7-4 โมงนี่ยังบ่เข้าแล้วนี่ไปจอดอยู่หนองแปนนี่ รอ5 โมงยังเข้ามา ข่อยไปนี่คือ เฮ็ดงานนี่เขาอันนั้นอยู่แล้วล่ะเขาเป๊ะอยู่แล้วเฮ็ดงานน่ะ เอานะฮะวันนี้ก็น่าจะได้แต่ขนเหล็กนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้กี่พ่วงเหล็กเนี่ย นะฮะทั้งเศษเหล็กทั้งของนะ เดี๋ยวเขามาดูติดตามกันตอนต่อไปนะฮะ ตอนนี้ก็เนี่ยเขาเริ่มตัดแล้วโอ้โหวันนี้ โอ้โหนี่วันเดียวนะเนี่ยเหล็กขันสี่อยู่นี่ หัวแก๊สอยู่สี่หัว บึ้มบัมบึ้มบัมบึ้มบัมเลย เนี่ยไม่มีที่จอดเลยนะรถ ได้เอามาเอาหนูเอาไปลากจอดไว้ข้างหน้า พื้นที่ครับแคบมากเลย อันนี้ใช่หมดเลยนะนี่ของพวกนี้ เนี่ยของพวกนี้ ใช่หมดเลยนะเนี่ยแล้วก็มันจะมีส่วนหนึ่งที่เขามาเอานะครับวันนี้ นะเขาเรียกเป็นของ รื้อ นะฮะของรื้อเป็นรื้อเป็นพวกเอาแยกชิ้นส่วนอลูมิเนียมนะ เนี่ยตรงนี้ก็ไปแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็ เขาก็รื้อเอาแล้วนะฮะนี่ เขาเอาแต่พวกอลูมิเนียมพวกอะไรนะ เนี่ยเศษเหล็กเขาไม่เอานะฮะตรงนี้ก็หมดละเห็นไหม นะเอาเดี๋ยวรอเขาต่อไปนะฮะว่า มันจะ บางตาขนาดไหนนะฮะสำหรับ การรับเหมานะ เอา ไปครับผมเดี๋ยวรอคลิปหน้า นะฮะเดี๋ยวมารอติดตามชม